Ladies and gentlemen, heading straight into fight number six this evening at sixty-one kilograms. Our first fighter is from the blue corner. He is a champion kickboxer from Kyrgyzstan, twenty-two years of age, standing one hundred seventy-one centimeters tall, with a fight record of thirty-four fights, twenty-four wins. Please put your hands together for Sherzod Kabutov. และนักมวยมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จากจังหวัดสงขลาประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ชกมาแล้ว สี่สิบแปด ไฟต์ชนะ สามสิบห้า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้จงอางดำศิษย์หนุ่มน้อย from Thailand และกรรมการของคู่นี้ครับ คุณอุ้ยพร คิ้วกุ้ง
คู่เอกร่วมวันนี้ครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม จงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยครับวันนี้จะเจอกับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งชาวคีร์กิสถานเชอร์ซอสคาบูตอฟ
ก่อนหน้านี้สุราษฎร์ครับรายนี้จากสงขลาครับ จงอางดำศิษย์หนุ่มน้อย วัย ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สี่สิบแปด ชนะ สามสิบห้า ครับ โอ้ไม่ใช่งานง่ายของจงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ เพราะว่าคาบูตอฟนี่เคยสู้กับดาราเอกมาอย่างสนุกแล้วนะครับ
ก็ไปเอาชนะดาราเอกมานะครับในไฟล่าสุดครับของเชอร์ซอสคาบูตอฟครับนี่ครับ แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งชาวคีร์กิสถานครับวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร สามสิบสี่ ครั้งชนะ ยี่สิบสี่ แพ้ สิบ ครั้งมาจากเวนัมมวยไทยครับ
เมื่อวานนี้เราเห็นจอมโหดครับตอนนี้จอมโหดก็ติดตามอยู่ทางหน้าจอโลกโซเชียลครับ อ่ะสัปดาห์หน้าครับคุณมารุตครับ
มาแล้วครับจอมเหินหาวครับสตาร์บอยไดมอนด์เก้าแปดครับ
อ่า
สัปดาห์หน้าจะแก้มือกับฟาดี้คาเลตครับผู้ซึ่งเอาชนะเขาในไฟล่าสุดครับโอ้โหรับรองเดือดแน่นอนครับ
ติดตามนะครับเสาร์อาทิตย์เรากลับมาบรรยากาศสดๆครับเวลาดี สิบเก้านาฬิกาตรง ดูลีลาการไหว้ครูของจงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยครับ ก็ลูกศิษย์ของคุณสมนึกพัฒน์บุรีแล้วครับโปรโมเตอร์ร่วมครับ สวยงามครับ เข้ากับจังหวะปีกอง ดูการสังเกตการแต่งตัวนะครับ มงคลผ้าประเจียด ankle ankle รายการนี้ห้ามถอดนะครับคุณมารุตครับต้องสวมอยู่ตลอดเวลาครับ เรารักษาศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยอย่างถูกต้องนะครับ Muay Thai Super Champ ย่นย่อให้เหลือสามยกมีการไหว้ครูครับ อ่ะน่าจะเป็นครั้งแรกของจงอางดำนะครับคุณมารุตครับเรายังไม่คุ้นหน้าคุ้นชื่อครับ แม่เจอเบอร์ใหญ่เลยครับ เดี๋ยวดู footwork ของคาบูตอฟให้ดีครับหนีไวมากครับสปริงข้อเท้าดีมากครับเด็กคนนี้
วันนี้เชื่อว่าดาราเอกก็น่าจะดูอยู่ด้วยครับ
ครับ
ดาราเอกเรโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตครับนี่ก็คือดาวดังอีกคนหนึ่งของเราครับ
ก็คงจะคันไม้คันมือแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับคู่นี้
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับ โดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับ มอบให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าจระเข้ฟาดหางน็อกรับไป สามหมื่น บาทครับ
อ่าครับดูคู่นี้ดีๆครับจับตาดูครับ มีการ มีแฟน มีกองเชียร์เข้ามาเชียร์ครับ ดูสปริงข้อเท้าของคาบูตอฟให้ดีครับ มีลูกผสมผสานครับมีหมุนตัวมีฟาด กังหันนรกนะครับต้องระวังครับทางด้านของจงอางดำ นั่นแหละครับมาแล้วครับ แม่ถ้าดาราเอกดูอยู่คงจะเห็นแล้วครับลูกนี้ ดาราเอกนั้นม้าดีดกะโหลกอ้าวครับเตะหน้าคืนมาโอ้ยเจอศอกเข้าไปครับ อ่าครับจงอางดำ แก้ลำด้วยการตั้งศอกเข้าไปครับ
แม่
แตกหรือเปล่าครับ
พ่นพิษแล้วครับจงอางดำครับ วันนี้เตรียมตัวมาดีนะครับน่าจะรู้ครับเชลซอสคาบูตอฟเป็นใครครับวันนี้เขาต้องเตรียมตัวมาแก้ทางมวยแน่นอน
อ่า ก็ศึกษาไม่ เอ้าโอ้ยไม่ยากครับ ดูย้อนหลังดู YouTube ดูได้หมดครับ อ้าวแล้วครับลูกผสมครับ อวยพรเขียวกุ้งระวังให้ดีครับกรรมการ นี่สาวทหารเรือจากสงขลานะครับ เข้าต้องดูจังหวะด้วยนะครับ แม่ถ้ากรรมการน็อกหรือแตกนี่แอนเดอร์ซินไม่จ่ายนะครับ
แหมคล่องแคล่วว่องไวเหลือเกินครับเชอร์ซอดคาบูตอฟครับ
นักมวยโดนน็อกนักมวยแตกนี่อันจันสิ้นชายครับอ้าโดนหมัดตบครับ ไม่ใช่งานง่ายครับ ตั้งรับจับทางให้ดีครับจงอางดำอ้าวแตกแล้วนะครับ แตกแล้วนะครับศอกตั้งเมื่อสักครู่ ใต้ตาซ้ายของคาบูตอฟ
โอ้โหดูครับ
โอ้ยนี่ครับตั้งอีกแล้วครับอ้าวครับพุ่งเข้าไปเจอศอกตั้งของจงอางดำ
วันนี้แก้ทางมาดีครับใช้ศอกแก้ครับจงอางดำ โอ้โหดูครับมาแบบละเอียดครับ
แม่จงอางดำแตกด้วยหรือเปล่าครับคุณมารุต
ไม่รีบร้อน เหมือนจะแตกครับบริเวณขวาครับ
หางคิ้วครับคนละแผลแล้วนะครับ ดูไกลๆครับจงอางดำหางคิ้วมีตำหนินิดหน่อยครับ อ้าวครับดูดีๆครับมวยคู่นี้ ความคล่องตัวของคาบูตอฟ back kick มาอีกแล้วอ้าว ไม่สนใจครับจงอางดำโอ้ยหมุนครับหมุนแล้ว อุ้ยเสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้
โอ้โหดูครับตอนนี้ครับ มาอยู่ที่มุมน้ำเงินครับเอาแล้วครับโอ้โหปักศอกเข้าไปครับจงอางดำ
โอ้ย อ่าครับศอกปักเข้าไปแก้แก้ลูกหมุนครับ หนีเร็วครับอ้าวครับดูดีๆครับคู่นี้ โอ้โหอร่อยเหาะเหลือเกินครับ
แม่กลายเป็น
หายง่วงหายเหงาหายเศร้าหายซึมเลยครับ
กลายมาเป็นสูสีเลยครับคู่นี้ครับจงอางดำกับเชอร์ซอสคาบูตอฟ ไม่กล้าบุมบามกันครับคาบูตอฟเอาแล้วครับเจอศอกปักเข้าไปอีกเข้าไปทีไรนี่ศอกสะบัดตลอดครับจงอางดำ
พี่หมอคณิตพี่หมอบุญมีน่าจะมีงานทำแล้วครับวันนี้ อ้าวครับเป็นคู่แรกที่หลั่งเลือดแล้วนาทีแรกยกแรกนี่ใส่กันหยดติ๋งเลยนะครับ ฟังเสียงเชียร์ฟังเสียงผู้บรรยายก็รู้ครับว่ามันหรือไม่มัน
มานิ่งครับจงอางดำครับเดินเข้าไปครับตัดล่างครับแม่ตัดล่างให้พะวงครับ ต้องทำลายการเคลื่อนไหวของคาบูตอฟไปก่อนครับโอ้โห
โอ้ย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 โดนหมัดเมานะครับ จงอางดำ โอ้โหดูเขาต่อยครับ เคลื่อนตัวเคลื่อนกายไวมากว้า
โอ้โห
ยเจอ back kick เข้าไปครับ แม่ น็อกเลยครับ โอ้โห สะใจครับทีมงาน ทีมงานเวลน่ามวยไทยครับคีร์กิสถานรายนี้น่ากลัวเหลือเกินครับ โอ้โหเจอ back kick เข้าไปเต็มเต็มท้องครับ ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวแตกครับโอ้โหลายเหลือเกินครับรายนี้ อ่าครับเดี๋ยวจะมีภาพช้าให้ดูนะครับ โอ้โหดูครับหางคิ้วของคาบูตอฟหางคิ้วซ้ายครับ แก้ลำด้วยการตั้งศอกเข้าไปแล้วว่าสุดท้ายครับอ่าครับ ดูครับคุณมนุษย์
นี่ครับกำปั้นขวากว้างไปนะครับมึนก่อนครับแล้วก็ไปพิงเชือกครับจิ้มลำตัวจากนั้นครับมาดูครับลูกนี้ ปึ๊บเข้าไปโอ้โห
โอ้โห เต็มลิ้นปี่เลยนะครับเต็มลิ้นปี่เลยครับโอ้โห แม่ภาพช้าๆสวยๆต้องขอบคุณครับเห็นชัดเจนนะครับ มุมนี้มันบังผู้บรรยายพอดีครับหลังของจงอางดำแล้วดูหมุนตัวนะครับจังหวะหมุนครับปากเข้าไปครับส้นเท้ากระแทกลิ้นปี่ครับโอ้โห จุกเลยครับจงอางดำศิษย์หนุ่มน้อย โอ้โหนี่ครับความคล่องของเขานะครับ ลูกผสมผสานครับมวยไทยกับ คาราเต้ หรือว่าเทควันโดครับดูนะครับปังเข้าไปครับโอ้โห ดูครับ เต็มลิ้นปี่เลยครับโอ้โห ยอมครับต้องยอมครับลูกนี้ โอ้โหอ่ะผมแมทธิวดีนครับ
And with a huge knockout in round number one, please, please give it up for our winner from the blue corner, Sherzod Kabutov. โอ้โห นี่คือทีเด็ดเขาจริงๆฮะ back kick ลูกนี้นะฮะ เข้าเต็มอกของนักมวยมุมแดงเลยนะครับ จัดเต็มจริงๆครับ ต้องบอกว่าคงต้องเจอกันอีกแน่นอนนะฮะสำหรับคาบูตอฟจากประเทศคีร์กิซสถาน คล้ายๆจระเข้ฟาดหางนะแต่ว่ายังไม่ถึงก็ใช่นะฮะ คล้ายๆคล้ายๆนะฮะเอาเป็นว่าพักกันสักครู่นะฮะและช่วงหน้าจัดเต็มแน่นอนคู่เอกของเรารออยู่ลุย
Muay Thai Super Champ.